สวัสดีเพื่อนครับวันนี้เราพามาชมการเพาะขยายพันธุ์แหนแดงของเรานะครับซึ่งการเพาะขยายพันธุ์ของเรานี่เราใช้ภาชนะที่เป็นกระมังแบบนี้ครับจริงๆน้ำก็ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะขนาดนี้ก็ได้นะครับเผอิญว่าเราตั้งไว้กลางแจ้งนะครับก็จริงๆมีสแลนคุมนะฮะเนี่ยมีสแลนคุมลักษณะนี้นะฮะก็ได้รับน้ำฝนด้วยครับทำให้น้ำมีปริมาณมากอย่างที่เห็นนะฮะนอกจากในกระมังแล้วเรายังมีในส่วนที่เพาะไว้ในบ่อผ้าใบด้วยนะครับแล้วก็บ่อปูนนะครับตัวนี้เดี๋ยวจะพามาชมในส่วนของกระมังนะครับเนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่เราตั้งใจจะทำไว้สำหรับเป็นต้นพันธุ์นะครับสำหรับเป็นพันธุ์แหนแดงนะครับก็ถ้าสมมุติว่าในบ่อผ้าใบหรือในบ่อปูนหมดเนี่ยนะฮะเราก็จะเอาจากตรงนี้นะฮะไปขยายนะครับซึ่งจริงๆจากตรงนี้เราก็มีเอาไปใส่ไว้ในนาด้วยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมกันนะครับแหนแดงที่เรานำมาเพาะเลี้ยงเนี่ยนะครับเป็นสายพันธุ์ไมโครฟิล่านะครับแต่จริงๆตอนที่เอามาเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าเขาจะ ต้นโตกว่านี้นะฮะแต่ไม่ไม่ทราบว่าเราอาจจะปล่อยให้หนาแน่นมากเกินไปหรือเปล่าทำให้ตอนนี้ แหนแดงของเรานั้นมีขนาดเล็กลงนะครับแต่ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้อยู่ครับเนี่ยฮะความสมบูรณ์ต่างๆก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับการเพาะขยายพันธุ์นี่ง่ายนิดเดียวนะฮะเราใส่น้ำเข้าไปในภาชนะนะฮะความลึกของน้ำก็สักประมาณ ห้าถึงสิบ เซนก็พอนะครับจริงๆแล้วนะฮะแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปนะครับของผมนี่ใช้เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนนะเพราะว่าผมเลี้ยงไส้เดือนอยู่ด้วยนะฮะใส่ปุ๋ยคอกลงไปทิ้งไว้สักประมาณ ครึ่งชั่วโมงหรือใครจะเตรียมไว้ล่วงหน้าเป็นวันก็ได้ครับไม่ไม่มีปัญหาครับเคยลองมาแล้วนะฮะโตดีเหมือนกันนะครับแล้วพอเราได้พันธุ์แหนแดงมาเนี่ยเราก็เอาพันธุ์แหนแดงของเราไปปล่อยนะครับปล่อยกระจายลงแบบบางๆเลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องปล่อยเยอะนะฮะปล่อยบางๆเนี่ยนะฮะบางๆอย่างสมมติสมมติตรงวงนี้นะครับเนี่ยนะฮะปล่อยบางๆแค่นี้เองฮะเนี่ยฮะให้เขาอยู่ แบบอิสระอย่างนี้ครับเดี๋ยวไม่เกินหนึ่งสัปดาห์เขาก็จะสามารถกระจายเต็มบ่อเต็มภาชนะของเราได้นะครับโอเคครับในส่วนของคุณสมบัติของแหนแดงนี่ทุกคนน่าจะรู้กันดีนะครับในเรื่องของการตรึงไนโตรเจนจากสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินที่อยู่ด้านในโพรงของเขานะครับทำให้ต้นพืชของเรานั้นเนี่ยได้รับไนโตรเจนที่เจ้าสาหร่ายตัวนี้ตรึงมานะครับทำให้พืชของเราเจริญงอกงามนะครับสำหรับผมเนี่ยเน้นมาใช้กับนาข้าวอินทรีย์นะครับก็เดี๋ยวจะได้พาเพื่อนไปชมกันต่อไปนะครับโอเคครับ นี่เป็นแหนแดงที่เรานำมาปล่อยไว้ในนาข้าวอินทรีย์ของเรานะครับเพื่อนครับ ในแปลงนี้เนี่ยนะฮะก็ จริงๆเป็นข้าวที่อายุประมาณสองเดือนแล้วนะครับแต่เนื่องจากว่าแปลงนี้เป็นแปลงที่ดินมีสภาพย่ำแย่มากครับเสื่อมโทรมนะครับแล้วก็เราลอกหน้าดินขึ้นมานะครับใช้ทำเป็นคะนาทองคำทำให้สารอาหารต่างๆในดินค่อนข้างจะน้อยครับเราจำเป็นต้องทำการเติมปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ใช้เจ้าเนี่ยฮะแหนแดงนะครับเป็นตัวช่วยนะครับทำให้ คุณภาพของดินช่วยเสริมอินทรีย์วัตถุนะครับแล้วก็แหนแดงเขาก็มีคุณสมบัติเด่นในเรื่องของการตรึงไนโตรเจนจากสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินที่อยู่ข้างในโพรงของเขาด้วยนะครับเนี่ยครับเราปล่อยไปนิดเดียวเองครับอ่าเขากระจายได้ค่อนข้างจะเยอะเลยครับ เนี่ยฮะแต่เนื่องจากว่าในนาเนี่ยมันมีอ่าพวกปลานิลปลาหมออยู่ด้วยนะครับก็อาจจะโดนกินบ้างนะครับก็บางจุดก็มีลักษณะนี้ครับมีเยอะขยายเยอะบางจุดก็โดนปลากินตายไปก็พอสมควรครับนี่ฮะ อ่าดีเลยนะฮะแหนแดงเนี่ยถ้าเพื่อนๆทำนาอินทรีย์ทำเกษตรอินทรีย์อยู่นะครับควรจะมีติดไว้นะครับนี่นะครับสำหรับการเพาะขยายพันธุ์ในเมื่อสักครู่นี้ก็ได้อธิบายไปคร่าวๆแล้วนะครับแล้วก็ได้พาไปชมในส่วนที่เราทำ ต้นพันธุ์ของเขาไว้แล้วด้วยนะครับ เนี่ยฮะแหนแดงนะครับ ก็ค่อนข้างจะสวยงามครับตรงจุดนี้นะครับเอาไว้ มีจุดอื่นที่สวยงามลักษณะนี้ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมอีกนะครับ นี่เป็นอีกแปลงนะครับที่แหนแดงค่อนข้างจะ ขยายพันธุ์ได้ดีนะครับถ้าเรามองลงไปที่พื้นนาในตอนนี้จะเห็นว่าแหนแดงคลุม ไปแทบจะ ทั่วทุกจุดแล้วนะครับนะอันนี้ก็เป็นนาข้าวอินทรีย์แปลงที่ค่อนข้างจะเติบโตได้ดีนะครับนี่นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าแปลงนี้ดินดีกว่านะครับดินดีกว่าแปลงเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ เรา ใช้แหนแดงเนี่ยครับในการเพิ่มปุ๋ยพืชสดนะครับแล้วก็ช่วยการตรึงไนโตรเจนนะครับแปลงนี้ก็ข้าวอายุเท่ากับแปลงเมื่อสักครู่นี้นะครับเนี่ยครับข้าวค่อนข้างจะใช้ได้เลยครับแปลงนี้เรื่องเรื่องของการแตกกอเอยเรื่องของอะไรต่างๆก็ค่อนข้างจะดีกว่าแปลงเมื่อสักครู่นะครับปีนี้นาอินทรีย์ปีแรกก็ถ้าได้ผลผลิตในพื้นที่สามไร่เศษๆของเราเนี่ยคาดหวังที่แค่หนึ่งตันนะครับคาดหวังแค่หนึ่งตันสำหรับเพื่อบริโภคในครัวเรือนนะครับแต่ถ้าได้มากกว่านั้นก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับแต่ก็ไม่ได้ตั้งใจไว้เพื่อที่จะไว้ขายไว้จำหน่ายแต่อย่างใดนะฮะเราความตั้งใจก็คือไว้ บริโภคไว้กินเองเนี่ยแหละครับดูแหนแดงแปลงนี้นะครับลองลงไปดูใกล้ๆอู้แปลงนี้ค่อนข้างจะหล่มครับน้ำข้างลึกเอาในจุดที่ใกล้ๆตรงนี้แล้วกันนะครับอ่านะครับเนี่ยเพื่อนลองดูนะครับ นาอินทรีย์เนี่ยก็จะมีหญ้ามีวัชพืชปนบ้างนิดหน่อยแต่วัชพืชตัวนี้เนี่ยตามที่เคยทำเป็นคลิปแจ้งเพื่อนไปนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะฮะถ้าข้าวเราโตนี่นะฮะตอนแรก หญ้าเนี่ยเสมอต้นข้าวหรือคุมสูงกว่าต้นข้าวอีกนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยฮะดูฮะข้าวโต สูงกว่าหญ้าวัชพืชเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่มีวัชพืชโผล่พ้นหญ้าเลยนะฮะตอนนี้เนี่ยครับแล้วหญ้าเนี่ยเขามีวงจรมีวัฏจักรที่สั้นกว่าต้นข้าวเราเขาก็จะตายไปเองครับเนี่ยฮะเห็นเป็นช่องว่างระหว่างต้นข้าวแล้วเนี่ยนะฮะ นี่เราดำด้วยต้นกล้าประมาณ หนึ่งถึงสอง ต้นถึงถึงสองกลีบเองนะฮะก็การแตกกอก็ถือว่าใช้ได้ครับประมาณ สิบถึงยี่สิบ ต้นนะฮะต่อหนึ่งกอต่อหนึ่งกอเนี่ยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะเนี่ยนาอินทรีย์ปีแรกในจุดนี้นะครับ ข้าวตอนนี้ลำต้นก็ เริ่มจะกลมแล้วนะครับนี่นะฮะลำต้นของข้าวเราเริ่มจะกลมแล้วนะฮะ นี่เราก็เริ่มจะกักน้ำใส่เพื่อที่จะเตรียมพร้อมให้เขาตั้งท้องแล้วนะฮะเพราะว่าเราเพิ่งใส่ปุ๋ย ขี้ไก่อัดเม็ดไปเมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองนะครับตอนนี้ก็เรื่องของโรควัชพืชต่างๆก็ คิดว่ายังไม่น่าเป็นห่วงนะครับแต่ก็เดี๋ยวจะต้องมีการฉีดพ่นไตรโคเดอร์มาต่างๆนะครับช่วยป้องกันกันอีกทีหนึ่งนะครับตามแผนก็เย็นนี้เดี๋ยวทำการฉีดพ่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ตั้งใจให้เพื่อนได้ดูในส่วนของ การเพาะเลี้ยงแหนแดงในนาข้าวอินทรีย์นะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ ชื่นชอบในแนวทางเกษตรอินทรีย์สำหรับ มือใหม่อย่างเรานะครับก็ คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้นะครับแล้วก็สำคัญเลยนะครับรบกวน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ